ท่านผู้ปกครองและนักเรียนที่รักทุกคน เจอกับกิจกรรมการจัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระภาษาไทย วันนี้ชั้นป .หนึ่ง ของเราจะเริ่มเรียนภาษาพาทีในบทที่เจ็ดนะคะ ในชื่อบทว่าเพื่อนรักเพื่อนเล่นค่ะ เนื้อหาของบทนี้จะเป็นอย่างไร ก่อนที่จะเรียนคุณครูจะนำเสนอ บัญชี เราจะเรียนกันในชุดที่เท่า จำได้ไหมคะ วันนี้เราจะเรียนกันในชุดที่แปดค่ะ คำที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยหกสิบ ถ้าพร้อมกันแล้วเราไปเรียนรู้กันเลยค่ะเด็กๆ คำที่หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะคะ คำนี้อ่านว่าจออะบอจับค่ะ จออากอจาก จออางอจาง ไม้โทจ้าง จออานอจาน จออำจำ จออำจำ ปออีปี อ่านว่าจำปี จออีงอจริง ไม้โทจิ้ง จออกอจอก จิ้งจอก จออีงอจริง จอโอโจ ไม้โทโจ้ จิงโจ้ จออึงอจึง จออือดอจือ จอเอะบอเจ็บ จอเออเจอ จอเอาเจา ไม้โทเจ้า จออเจาะ จอแอกอแจก จอแอแจ กออะนอกัน แจกัน จอไอใจ จอไอใจ ดออีดี ใจดี ชออะนอฉัน ชออีดอฉีด และนี่คือนี่ก็คือชุดที่ แปด นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบ คำด้วยกันนะคะ มีคำว่าอะไรเราจะไปอ่านโดยที่ไม่ต้องสะกดกันนะคะ เด็กๆมีภาระก็คือต้องอัดคลิปวิดีโอ ยี่สิบ คำนี้ส่งคุณครูเช่นเคยนะคะ มาดูค่ะ อ่านว่าอะไรกันบ้าง จับ จาก จ้าง จาน จำ จำปี จิ้งจอก จิงโจ้ จึง จืด นะคะ เจ็บ เจอ เจ้า เจาะ แจก แจกัน ใจ ใจดี ฉัน ฉีด นะคะ นักเรียนต้องอ่าน ยี่สิบ คำนี้ให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอส่งให้คุณครูทางไลน์กลุ่มนะคะ เอาละค่ะ ที่เราจะมาเรียนกันในวันนี้นะคะ เรามาเรียนกันบทที่เจ็ดเพื่อนรักเพื่อนเล่นนะคะ บินไปแล้ว บทที่เจ็ดเพื่อนรักเพื่อนเล่นนะคะ ถ้านักเรียนเห็นในภาพแล้วเป็นไงคะ ในภาพนี้มีใครบ้าง อ่าภาพนี้มีทั้งคนและช้างใช่ไหมคะ คนและช้างกำลังทำอะไร คนกำลังทำอะไรคะ ถ้าอยากรู้เราไปเรียนรู้กัน แต่ก่อนจะเรียนรู้เราต้องมารู้จักอะไรคะ รู้จักคำนำเรื่องค่ะ เรื่องนะคะ เรามาดูคำแรก คำนี้อ่านว่า ถออู ถู นะคะ เห็นไหมคะ คำต่อมาค่ะ วออีงอวิง ไม้เอกวิ่ง นะคะ วออีงอวิง ไม้เอกวิ่ง คำนี้นะคะ พอโอนอพล ไม้เอกพ่นค่ะ พอโอนอพล ไม้เอกพ่น คำต่อมาค่ะ หออัวหัว รออเราะอ่านว่าหัวเราะค่ะ คำต่อมาค่ะ ช้างทำอะไรคะ คออูคู ไม้โทคู ขอเอาเขาไม้เอกเข่า อ่านว่าคูเข่า คำต่อมาค่ะ คำนี้เห็นจากภาพนะคะ ก็จะรู้ว่า ออาบออาบ นอำนำ ไม้โทน้ำ อ่านว่าอาบน้ำค่ะ ต่อมาค่ะ คำนี้อ่านว่าอะไรคะนักเรียน สออะบอสับ บออะปะ รออุดอรถอ่านว่าสับปะรด ค่ะ มีหลายคำเลยนะคะบนกระดานนะคะคำแรกอ่านว่า ผออาผา ไม้โท ผ้านะคะนี่คือผ้านะคะ ต่อมาค่ะนอไอใน สอไอใสไม้เอกใส ชอแอแชไม้เอกแช่ ตออางอตางไม้เอกต่าง ออิมออิมไม้เอกอิ่ม ขอแองอแข็งไม้เอกแข็ง ลอแอวอแล้วไม้โทแล้ว กอองอกอง ออกอทออะงอทังไม้โททั้งลออะนอลันไม้เอกลันนะคะเรามาดูคำต่อมาค่ะ ดูคำต่อมานะคะ คำแรกอ่านว่าลอโองอลง ตอโอนอตนไม้โทต้น หอลออะงอหลัง ฮออาหาไม้เอกห้า ห้าห้าชออะชะงอโอกอโงกอ่านว่าชะโงกค่ะ ควออามอความสออุกอสุอ่านว่าความสุข ควอามอความสออาสะออาดออาดอ่านว่าความสะอาดนะคะนักเรียนก็ การบ้านก็อยู่ในหนังสือภาษาพาทีในบทที่เจ็ดนะคะนักเรียนต้อง มีภาระงานอีกภาระงานหนึ่งนอกจากอัดคลิปวิดีโอบัญชีคำพื้นฐาน ยี่สิบ คำให้คุณครูแล้วนะคะนักเรียนต้องทำการบ้านก็คือเปิดหนังสือภาษาพาทีบทที่เจ็ดนะคะ และจากนั้นดูรู้จักคำนำเรื่องและเขียนรู้จักคำรู้จักคำนำเรื่องบทที่เจ็ดลงในสมุดนะคะทั้งม้วนทั้งหน้าเลยนะคะจำไว้ว่าก่อนเขียนต้องขีดเส้นหน้าเขียนวันที่ให้เรียบร้อยนะคะ อ่าแล้วก็นอกจากนี้นอกจากเขียนรู้จักคำนำเรื่องแล้วก็ต้องอ่านด้วยนะคะอ่านรู้จักคำนำเรื่องแล้วก็อ่านบทที่เจ็ดล่วงหน้ามาได้เลยนะคะวันนี้คุณครูขอขอจบการสอนเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันในคลิปวิดีโอถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ